ครับก็ขอสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูการทำโต๊ะไม้พับเอาไว้ใส่ถังน้ำแข็ง ซึ่งจริงๆมันก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ เป็นโต๊ะวางของโต๊ะกินข้าวโต๊ะวางเตาแก๊สนะ แต่จุดเด่นของเจ้าโต๊ะตัวนี้ก็คือว่ามันพับเก็บได้นะครับ มันเดินทางสะดวกสบายถ้าเราจะพกไปไหนมาไหน แล้วก็ ต้นทุนในการทำมันก็ถูกนะครับ เราใช้ไม้ลังพาเลทเก่าๆมาทำก็ได้นะฮะ ซึ่งวันนี้ช่างจรัสวังผูนะจะมาทำแล้วก็สาธิตให้ดูนะครับ
ของไฟฟ้าเนี่ย ของพวกไฟฟ้าไว้ใส่รางแบกรางเนี่ย
เจาะยิงน็อต
เป็นกล้องมาเลยนะ
เวลาวางนี่มันก็จะเสมอกันพอดี
มันเป็นเหล็กแผ่นนะแล้วก็มีน็อตร้อยโตกัน ปกติถ้านั่ง
ตรงนี้ก็เจาะรูเพื่อร้อยน็อตนะจะเป็นตัวยึด ส่วนเราจะปรับ ให้มันแน่นหรือเบาแล้วก็เราก็ขันน็อตเอานะครับ
อันนี้เก็บเราก็จะเก็บเลยโอ้แน่นไปหน่อย แน่นไปหน่อย
อยู่ที่การขัน
อ่ะพออันนี้หน่อย ตัวนี้หน่อยนึง ตัวนี้ โจรพอดีนี่หว่า
ดูนะจน
เป๊ะพอดีนี่ เราจะเก็บอย่างนี้ มันจะเหลืออยู่แค่นี้เอาชิดกันไว้ เหลือแค่นี้ครับ
ประมาณกี่โลเนี่ย
โอ้
โลครึ่ง
โอ้ไม่หนักเลย ประมาณนั้นแหละ
อันโลครึ่งนะ
ประมาณโลกว่าไม้มันเบา นี่เหลือแค่นี้ครับ เก็บได้ไปได้
ใส่ถุงก็
ใส่ถุงได้สะดวกเย็บถุง
พกพาสบาย
ได้ละ เนี่ย
โอเค
นี่
พอไปถึงปุ๊บอะ จับ
นี่
กลางเลยเทสเลย
นี่เลย
กลางเลย
อ้าวตัวนั้นมา
นี่มันล็อกกันอยู่ขามันน่ะ อ่ะ
ขาลง
เดี๋ยว จับก่อนนะจับก่อน ดันหน่อยดันหน่อย ขามันค้ำเป็นตัวค้ำล็อกนี่ไง
แกล็อก
นิดหน่อย จริงไม่ต้องล็อกก็ได้ถ้าขาดันมาอย่างนี้น้ำหนักมันถังมันกดไง เรียบร้อยไม่ต้องขาละ เพราะว่าจริงๆแล้วมันดันมานี่ไอ้ตัวนี้มันก็กดลงไปแล้วถังมันกดแหม
กดอยู่แล้ว
โอเค
<laughs> คนนั่งได้สบาย
นั่งได้สบาย
จริงเอาไว้กินโต๊ะกินข้าว
ดัดแปลงได้หลายอย่าง ทำเป็นโต๊ะ กินข้าวทำเป็น
อันนี้เดี๋ยวจะไหนสล็อก
ที่วางเตาแก๊สก็ได้
เปเปอร์ เราวางใหม่
เทสก่อน เนี่ย ได้เลยได้เลย
สายแคมปิ้ง
ไป
ต้องมี
ต้องมีแล้ว
เปเปอร์หน่อย
เนี่ย
เปเปอร์ข้างหน่อย
เนี่ยประมาณนี้แหละ
ว่า
ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับโต๊ะไม้พับ ซึ่งเอาไว้วางถังน้ำแข็งนะครับถ้าใครจะนำไปใช้ก็ เอาไปดัดแปลงตามสภาพของชิ้นงานนะครับความสูงกว้างยาวขนาดของไม้อันนี้ไม่ได้ฟิกตายตัวนะครับขึ้นอยู่ที่เราจะนำไปใช้กับอะไร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ